สวัสดีค่ะ พี่ทรายจาก CHULATUTOR นะคะ พี่ทรายเรียนจบที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และศึกษาต่อปริญญาโทที่ Queen Mary University of London ที่ประเทศอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการสอบ CU-ATS มาแบ่งปันมาแชร์ให้น้องๆฟังกันค่ะ การสมัครสอบ CU-ATS นะคะสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ สมัครผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยค่ะ register.atc.chula.ac.th นะคะ ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่กำลังหาที่ติวเพื่อเตรียมสอบ CU-ATS นะคะ มาทักทายกันได้ที่ CHULATUTOR นะคะ เพราะว่าที่สถาบันของเราเนี่ยมีคอร์สตัวต่อตัวที่น้องๆ สามารถจะเลือกวัน แล้วก็เวลาที่เราสะดวกนะคะ เพื่อที่จะนัดแนะกับติวเตอร์เพื่อมาเรียนกันได้เลยค่ะ แล้วอย่างหนึ่งนะคะติวเตอร์ของเราเนี่ยมีประสบการณ์มากมายค่ะ ติวเตอร์ทุกคนเรียนจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทค่ะ อยากจะให้เข้ามาพูดคุยกันเพื่อสร้างความมั่นใจค่ะ ติดต่อกันได้นะคะที่แอปเขียว @CHULATUTOR ค่ะ